The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ผมเป็นชาวเยอรมันเป็นลูกพระธรรมทางไกลจากประเทศเยอรมนี ผมโชคดีครับที่ผมมีภรรยาเป็นคนไทยที่แสนดีดี และเธอน่ารักมากๆครับอืมสงสัยดูด้วยกันนะ เธอท้ายผมได้รู้จักศาสนาพุทธ เธอท้ายผมได้ดู ดี เอ็ม ซี ครั้งแรกเมื่อเดือนพฤศจิกายนสองห้าสี่เจ็ด และเพราะ ดี เอ็ม ซี นี่แหละครับทำให้ผมได้เห็นพระพุทธรูปที่สวยมากที่สุด และผมได้เห็นชื่อจารึกที่ฐานองค์พระ ผมชอบมากๆภรรยาก็อธิบายว่าไม่ว่าใครก็ทำบุญสร้างองค์พระได้ และก็สามารถจารึกชื่อตนเองได้ทุกคน แม่ของผมเกิดที่เยอรมันฝั่งตะวันออก ที่นี่มีธรรมชาติสวยงามมาก แต่ชีวิตวัยเด็กของแม่ไม่ได้สวยสดงดงามเลย เพราะเป็นช่วงที่เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ท่านยังมักเล่าเรื่องราวในอดีตที่แสนรันทดให้ลูกๆฟังเสมอ รวมทั้งเรื่องราวผู้นำประเทศเยอรมนี ที่สั่งฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวนับหมื่นนับแสนคนอย่างน่าสยดสยอง และเรื่องมหันตภัยจากระเบิดปรมาณูที่เกาะฮิโรชิมา ประเทศญี่ปุ่น ที่ทำแทบทุกสิ่งทุกอย่างแบนราบเป็นหน้ากลองนี่ ทั้งชีวิตและทรัพย์สินได้ถูกทำลายล้างจนยากที่จะประเมินค่าความสูญเสียได้ ทุกภาพความทรงจำอันเลวร้ายทำให้แม่ของผมยากที่จะลืม ท่านจึงมักจะรำพึงรำพันเสมอว่าเป็นความทรงจำที่เลวร้ายมาก มันโหดร้ายมาก ไม่อยากให้โลกนี้มีเหตุการณ์อย่างนี้อีกเลยมันทุกข์ทรมานมาก นี่แหละครับความโหดร้ายจากสงคราม แม่ของผมมีลูกชายสี่คน ผมเป็นลูกชายคนสุดท้องแม่ทำงานเป็นแม่ครัวทำอาหารเลี้ยงคนงานที่ที่ โรงงานแห่งหนึ่ง ทำงานจนมือไม่มีแรง ทำอะไรไม่ได้ แม่ทำงานจนเกษียณแล้วก็เป็นโรคเบาหวาน แม่ผมเป็นคนจิตใจดีนะครับ เดี๋ยวดูไปแล้วแม่ผมมีนิสัยคล้ายคนไทยที่นับถือพุทธโดยทั่วไป และด้วยเหตุนี้แหละครับแม่จึงรักภรรยาของผมคนปัจจุบันนี้มา แสดงมันก็ต้องมีคนในอดีตเนี่ย ต่อมาแม่ป่วยหนัก อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เมื่อผมไปถึงโรงพยาบาลเห็นแม่นอนไม่รู้สึกตัวเลยมีสายระยงระยางที่เตียงแม่เต็มไปหมดเลยนะ ผมเห็นแล้วก็ สงสารแม่มากๆเลย แล้วภรรยาก็บอกให้ผมกราบขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำกับแม่ ผมทำตามที่เธอแนะนำด้วยความเต็มใจ แต่ตั้งแต่ได้วางแผ่นกระดาษที่มีรูปองค์พระไว้บนอกแม่ นี่ภรรยาเป็นคนวางนะจ๊ะ แล้วเธอก็พูดกับแม่ที่นอนไม่รู้สึกตัวว่า แม่ เราได้สร้างองค์พระให้แม่แล้ว ขอให้แม่คิดในสิ่งที่สว่างไสว และเธอก็สวดบูชามหาสุวรรณนิธิ ได้แค่จบเดียวเท่านั้น จากเดิมสัญญาณคลื่นหัวใจที่ดังแผ่วๆของแม่ เกิดเสียงดังมากขึ้นมาทันที ดังวิบวิบ จนพยาบาลวิ่งเข้ามาในห้อง ไอ ซี ยู แล้วบอกว่าไม่อนุญาตให้เราเยี่ยมอีก หลังจากนั้นไม่กี่วันแม่ก็เสียชีวิตลงด้วยโรคเบาหวาน ตัวผมเกิดที่เยอรมนีตะวันออก ในยุคนั้น อาหารการกินไม่สมบูรณ์ ครอบครัวผมยากจนมากครับ ขาดสนทุกอย่างที่จำเป็น ผมยอมรับว่า ผมยากจน จนไม่รู้จักแม้กระทั่งกล้วย กล้วยที่แสนอร่อย ปัจจุบันเกิดของผมสมัยนั้นกล้วย ก็คือผลไม้ที่มีเปลือกดำคล้ำ สุกงอมจนเละ ไม่น่ารับประทานเลย เพราะการคมนาคมยุคนั้นไม่สะดวก กว่าจะถึงก็เกือบจะเน่าแล้ว <laughs> เห็นไหมอยู่เมืองไทยนี่ เห็นไหม นี่กล้วยเนี่ยสำคัญนะ แต่เดี๋ยวนี้ผมรู้แล้วล่ะครับ ว่าแท้ที่จริงกล้วยนั้นมีสีเหลืองอร่าม ผิวตึงนุ่มหอม และก็อร่อยมากๆสำหรับชีวิตในวัยหนุ่มของผมทุกคนต้องทำงานขึ้นกับรัฐบาล หลังจากที่ผมทำงานได้เงินเดือนประจำแล้ว ผมยังรับจ้างซ่อมบ้านทาสีทำทุกอย่าง จนผมสามารถ เก็บเงินสร้างบ้านด้วยตนเองหนึ่งหลัง และแล้วผมก็ได้พบรักครั้งแรกกับหญิงสาวชาวเยอรมัน เรารู้จักกันไม่นานก็แต่งงานกัน พอผมมีเรือนหอรอรัก เพราะผมมีเรือนหอรอรักอยู่แล้ว จึงไม่จำเป็นต้อง รักแล้วรอหน่อย เหมือนเช่นคู่อื่นๆครับ เรามีลูกด้วยกันสองคน ตอนนั้นผมรักภรรยาคนแรกมากครับ แม้แต่แม่ของผมมาเตือนว่าภรรยาของผมเนี่ยนะ เนี่ย เขาไปท้องคนอื่นมา และลูกทั้งสองคนก็ไม่ใช่ลูกของผม ตอนนั้นผมก็ไม่เชื่อแม่ของผมเลย น้ำตาผมยังโกรธแม่ของผมมากเป็นเวลานานถึงสองปีเลยทีเดียว ต่อมาภรรยาคนแรกอยากจะย้ายครอบครัวมาอยู่ที่เยอรมันตะวันตก เพราะมีความเจริญมากกว่า แต่ตอนนั้นยังมีกำแพงเบอร์ลินกั้นประเทศอยู่ มันก็เป็นเรื่องยากมากครับที่จะย้ายไปอยู่เยอรมันตะวันตก พอผมและครอบครัวสี่ชีวิตภรรยาหนึ่งลูกสองได้ย้ายมาอยู่ที่เยอรมันตะวันตก ช่วง แรกๆผมก็ลำบากมากไปสมัครงานที่ไหน ก็ไม่ได้งานเลย ผมสมัครหลายแห่งจนท้อใจ และก็เครียดมาก เพราะลูกๆแทบไม่มีอาหารการกินกันเลย แต่แล้วก็บริษัททำถนนแห่งหนึ่งรับผมเข้าทำงาน แต่จากนั้นชีวิตของผมก็พลิกผันมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และผมก็ยังขยันขันแข็งเช่นเดิม ทั้งทำงานประจำและรับจ้างขุดดินสร้างบ้าน ทำทุกอย่างจะมีบ้านเป็นของตัวเองอีกครั้ง ชีวิตผมและครอบครัวดีขึ้นตามลำดับ มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม แต่ผมก็ยังมุ่งแต่ทำงานทำงานจนไม่มีเวลาให้ภรรยา และเธอก็ฟ้องหย่าผม ผมก็ตกใจมาก ภรรยาได้ลูกทั้งสองคนไปดูแล ตอนนั้นลูกชายคนโตสิบขวบ ลูกสาวคนเล็กแปดขวบ และผมต้องสูญเสียบ้านเป็นครั้งที่สองให้กับภรรยา พร้อมทั้งต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูลูกจนกว่าจะเรียนจบ ปัจจุบันลูกทั้งสองคนอายุยี่สิบสองปีและยี่สิบปี หลังจากผมหย่าจากภรรยาคนแรกแล้ว ผมเหลือแต่ทีวีเครื่องเดียว ไม่มีแม้แต่ที่ซุกหัวนอน ที่จริงน่าจะยกทีวีให้เขาไปเครื่อง ตั้งแต่นั้นมาผมไม่เคยเจอลูกๆอีกเลย จนกระทั่ง ได้มาแต่งงานกับภรรยาคนไทยที่ สุดแสนดี หนึ่งเดียวคนนี้แหละครับ หวานจริงๆเลย ภรรยาของผมเป็นคนไทย ผมรู้จักเธอเพราะเพื่อนชาวเยอรมันของผมแต่งงานกับเพื่อนหญิงชาวไทยของเธอ เพื่อนแต่งกับเพื่อน อืม คนจะอยู่ว่างก็เลยแต่งกับ บ้าง เพื่อนของเธอจึงแนะนำให้เราได้รู้จักกัน เธอมักจะบอกกับผมเสมอว่า อยากหาวัดพุทธอยู่ใกล้บ้าน อยากนิมนต์พระมาทำบุญที่บ้าน ตอนนั้นผมก็ไม่เข้าใจเธอหรอกครับ แต่ผมก็ไม่ขัดใจ เพราะผมรักเธอคนเดียว จนกระทั่งวันหนึ่งเธอได้รู้จักวัดพุทธสตาบวกฝรั่งเศส เธอดีใจมากจึงได้นิมนต์พระมาทำบุญที่บ้าน และก็ได้ติด ดี เอ็ม ซี ที่บ้าน หลังจากนั้นผมก็ค่อยๆเข้าใจพุทธศาสนาได้มากขึ้น ผมก็มักจะช่วยเหลืองานต่างๆที่วัด ซึ่งระยะทางห่างจากบ้านผม แค่ยี่สิบนาทีเท่านั้น ผมช่วยงานตั้งแต่เป็นสารถีแก้วให้พระอาจารย์ ก่อสร้างบันไดภายในที่สวยงามให้ที่วัด เดินสายไฟและงานต่างๆ ชีวิตของผมยังเปลี่ยนไป นี่แหละครับ บทบาทของภรรยาผู้อยู่เบื้องหลังความสุขของผม เธอคนนี้เป็นคนที่เติมเต็มชีวิตของผมให้สมบูรณ์ คำถามทำไมชีวิตในวัยเด็กของแม่ จึงเกิดในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองที่มีความทุกข์ยากลำบากมาก และทำไมเมื่อสงครามยุติแล้ว แม่จึงยังไม่ลืมความทรงจำที่โหดร้ายจนตลอดชีวิตของแม่ ผู้นำประเทศเยอรมนีในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง ทำไมจึงสั่งฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวนับหมื่นนับแสนคนอย่างน่าสยดสยอง เขาตายแล้วไปไหน โอ้ แล้วชาวยิวที่โดนสั่งฆ่า พวกเขามีวิบากกรรมใดมาถึงต้องมาตายหมู่อย่างน่าสยดสยองอย่างนี้ เหตุใดแม่ของผมจึงต้องทำงานหนัก จนมือไม่มีแรง ทำอะไรไม่ได้ และก็เป็นโรคเบาหวานเกิดจากวิบากกรรมใด ขณะแม่ป่วยหนักอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ภรรยาได้สวดบูชามหาสุวรรณนิธิ ถูกหลักวิชาเลย ให้ท่านก่อนที่ท่านจะเสียชีวิต วันนั้นแม่ของผมรับรู้ได้หรือเปล่าครับ ผมและภรรยาทำบุญสร้างพระหนึ่งองค์ตอนที่แม่ป่วยหนัก แม่ได้รับบุญนี้แล้วทำให้แม่เป็นอย่างไรบ้าง แม่ตายแล้วไปอยู่ภพภูมิไหน แม่มีอะไรฝากบอกมาถึงผมและภรรยาบ้างไหมครับ ทำไมผมจึงต้องมาเกิดที่เยอรมันตะวันออก มีความยากลำบากมาก อาหารการกิน <laughs> ก็ไม่อุดมสมบูรณ์ การคมนาคมก็ไม่สะดวกเกิดจากวิบากกรรมอะไรครับ เมื่อครั้งที่ผมอยู่เยอรมันตะวันออกด้วยความขยันขันแข็งจากการทำงานทำให้ผมมีบ้านเป็นของตนเองนั้นเกิดจากบุญใด และทำไมผมยังต้องสูญเสียบ้านให้กับรัฐบาล เพื่อแลกเปลี่ยนกับการขอย้ายไปอยู่ที่เยอรมันตะวันตก เมื่อผมย้ายมาอยู่ที่เยอรมันตะวันตก ผมต้องกลับมามีชีวิตที่ลำบากอีกครั้งหนึ่ง จนแทบไม่มีเงินซื้ออาหารกินเกิดจากเหตุใด และต่อมาผมสร้างฐานะจะมีบ้านเป็นของตัวเองอีกครั้ง แต่ผมก็ต้องเสียบ้านเป็นครั้งที่สองให้กับอดีตภรรยา เกิดจากวิบากกรรมใดผมจะแก้ไขวิบากกรรมนี้ได้อย่างไร เหตุใดใครๆต่างก็บอกผมว่าลูกทั้งสองคนที่เกิดจากอดีตภรรยาไม่ใช่ลูกของผม และผมเคยขออดีตภรรยาตรวจ ดี เอ็น เอ ว่า เป็นลูกผมหรือเปล่า เธอก็ไม่ยอมครับ ผมยังอยากรู้ว่า ลูกทั้งสองคนเป็นลูกผมหรือเปล่าครับ แล้วทำไมลูกและผมยังไม่ได้เจอกันมานานตั้งสิบกว่าปี เป็นกรรมเก่าของผมหรือเปล่าครับ แล้วทำไมผมจะต้องมาจ่ายเงินค่าเลี้ยงดูลูกหลังจากหย่าแล้วจนกว่าลูกทั้งสองคนจะเรียนจบด้วยล่ะครับ วิบากกรรมใดทำให้ผมเกิดนอกบุญญาเขตพระพุทธศาสนา แต่ภรรยาผมเกิดมาในบุญญาเขตพุทธศาสนา แต่ก็แปลกที่เราทั้งสองคนได้มาเจอหมู่คณะพร้อมกัน นี่ เมื่อมาแต่งงานแล้วจึงมาเจอ แต่เกิดนอกบุญญาเขตกันในบุญญาเขต ได้ทำบุญและช่วยงานพระพุทธศาสนาด้วยกันมาเสมอมา เป็นเพราะเหตุใดครับ ผมและภรรยาคนปัจจุบันเราเคยเป็นสามีภรรยามาในอดีตหรือเปล่าครับ ผมและเธอเคยทำบุญร่วมกันมากับหมู่คณะอย่างไร ตอนนี้ผมและภรรยาเป็นกำลังสำคัญในการพาคนมาทำบุญที่วัด และช่วยบูรณะวัดในหลายส่วน ผมและภรรยาจะได้รับอานิสงส์อย่างไรบ้างครับ อืม มีเมียดีเหมือนมี อืม หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปารัมปรากันจ้า โอ้นี่คำถาม อืม หนักๆทั้งนั้นเลยเนาะ ชีวิตในวัยเด็กของแม่ ซึ่งเกิดในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง มีความทุกข์ยากลำบากมากเพราะ กรรมในอดีตชาติชาติหนึ่ง ที่แม่เคยเกิดในแว่นแคว้นที่ชอบทำสงคราม และก็มักชอบอนุโมทนาบาป และสนับสนุนทางอ้อมให้กองทัพออกไปรบยึดเมืองอื่น เช่นมอบเงินให้กับทางการไปรบเป็นต้น วิบากกรรมนี้มาส่งผลจ้า แม้สงครามโลกครั้งที่สองยุติลงแล้ว แม่ก็ยังไม่ลืมเหตุการณ์เพราะแม่ฝังใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และการที่แม่พลอยยินดีกับการทำสงครามในอดีตชาติดังกล่าว ที่กองทัพในบ้านเมืองตนไปรบชนะแคว้นอื่น จนทำให้ชาวเมืองนั้นฝังใจในเหตุการณ์ทุกอย่างนั้น มารวมส่งผลจ้ะ แต่แคว้นที่แพ้เนี่ยเขาชาวเมืองเขาทุกข์ยากเขาก็ฝังใจ เนี่ยแม่เป็นหนึ่งในนั้นก็มาเจออย่างนี้บ้าง ผู้นำประเทศเยอรมนี ในสงครามโลกครั้งที่สองนี่อย่าลืมเรากำลังเป็นตุเป็นตะนะ ที่สั่งฆ่าชาวยิวเป็นจำนวนมากอย่างสยดสยองเพราะ เกิดจากการจองเวรมาในอดีตชาติใกล้ๆเนี้ย อดีตชาติใกล้ๆเนี้ยใกล้ๆโดยในยุคนั้น อดีตท่านผู้นำเนี่ย ได้เคยไปเกิดในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง โดยได้เป็นผู้นำของหมู่บ้านนั้นสืบต่อจากพ่อ สืบต่อมาจากพ่อหรือผู้นำเผ่าเผ่าหนึ่งเนี่ย ในจำนวนหลายเผ่าที่กระจายกระจายกัน ได้ถูกกษัตริย์ยิวโบราณ ส่งกองทัพมา รุกราน และทำลายทรัพย์สินของเผ่า แล้วก็กวาดต้อนบุคคลในเผ่าไปเป็นเชลย กษัตริย์ยิวโบราณนั้นเพราะนั้นช่วงใกล้ๆนี้เองเนี่ย จึงทำให้อดีตผู้นำเผ่า อดีตผู้นำเนี่ยซึ่งเป็นผู้นำเผ่าในตอนนั้น เกิดความแค้นและผูกพยาบาท โดยตั้งใจมั่นอย่างแรงกล้าว่าสักวันหนึ่งจะต้องแก้แค้นคืนให้ได้ถ้าได้โอกาส โดยจะฆ่าไม่ให้เหลือเลย ทั้งเผ่าพันธุ์เพราะมาฆ่าเผ่าพันธุ์เรา ตั้งใจมั่นอย่างแรงกล้าสักวันหนึ่งจะต้องแก้แค้นคืนถ้าได้โอกาส รวมกับเหตุการณ์ในปัจจุบันดังที่มีอยู่ในประวัติศาสตร์ที่เราทราบอยู่แล้ว จึงทำให้ในชาตินี้เมื่อมาเกิดเป็นผู้นำด้วยบุญเก่า ที่สงเคราะห์โลกในหลายหลายชาติมารวมส่งผล สงเคราะห์โลกช่วยคนยากคนจนสร้างโรงเรียนโรงพยาบาลอะไรต่างๆพวกนั้นน่ะ ส่วนชาวยิวที่ถูกฆ่าหมู่ก็ต่างคนต่างเขามีกรรมเป็นของตนเองหลากหลาย แต่โดยรวมจะมีกรรมปาณาติบาต ที่เคยสั่งฆ่าคนหรือฆ่าเองมาไม่มากก็น้อยจ้ะฆ่าสัตว์มั่งฆ่าคนมั่งฆ่าอะไรต่างๆฆ่าเองมั่งสั่งคนอื่นฆ่ามั่ง หรือกรรมอย่างอื่นหลายๆกรรมหลากหลายทีเดียวแต่กรรมหลักๆคือกรรมปาณาติบาต อดีตผู้นำตายแล้วก็ไปอยู่ใน เดี๋ยวเราจะได้ดูภาพนะ มีไหมเนี่ย อเวจีมหานรก ได้กรรมปาณาติบาต ทั้งหมด ที่ทำสงครามฆ่าคน โดยมีร่างกายใหญ่โตปานภูเขา อยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมหกด้าน หกด้าน เป็นกล่อง แล้วในนั้นก็มีจะมีแก๊สไฟกรดที่ร้อนแรงมากๆเผาไหม้อยู่ตลอดเวลา ทุกข์ทรมานมาก จะต้องอยู่ในมหานรกนี้เป็นกับเลยจ้ะ นี่เป็นกับ แม่ต้องมาทำงานลำบากมากจนมือไม่มีแรงทำอะไรไม่ได้เพราะ กรรมในอดีตแม่เคยเกิดในสังคมศักดินาชั้นสูง แต่ใช้แรงงานทาสอย่างหนัก และสั่งฆ่าสัตว์ทำอาหารเป็นประจำ ในสังคมชั้นสูง ที่มีแรงมีทาสเป็นบริวาร ได้สั่งได้ใช้แรงงานทาสอย่างหนักและสั่งฆ่าสัตว์ทำอาหารเป็นประจำ เพื่อเลี้ยงแขกเหรื่อ จึงทำให้มีอาการดังกล่าวแล้วก็ ทำให้ นอกจากมือไม่มีแรงก็เป็นเบาหวานด้วย ขณะที่แม่ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลในห้อง ไอ ซี ยู ภรรยาได้สวดบูชามหาสวนิธิให้ท่านก่อนตายนั้น ท่านก็รู้เรื่องแบบบ้างแบบสลึมสลือ ตอนแม่ป่วยนะก็ได้รับบุญที่ลูกทำให้จึงทำให้มีจิตผ่องใสก่อนตาย แม่ตายแล้วก็ไปเกิดเป็นอากาศเทวามีวิมานเป็นทองหลังย่อมๆ ไม่ได้ฝากขอบคุณที่ลูกสร้างพระไปให้ตอนก่อนตาย จึงทำให้ท่านมาอยู่ตรงนี้ ซึ่งทำให้ท่านมีความสุขกว่าตอนเป็นมนุษย์มากจ้ะ ลูกต้องมาเกิดในเยอรมันตะวันออก ในยุคที่อาหารการกินไม่สมบูรณ์คมนาคมลำบากมีความทุกข์ยากมากเพราะ ลูกทำทานมาไม่สม่ำเสมอ จึงทำให้กรรมตนีในบางชาติได้ช่อง ส่งผลให้ต้องมาเกิดในดินแดนที่ทำให้ลูกต้องมีชีวิตลำบากยากจนใจ บางครั้งลูกอยู่ที่เยอรมันตะวันออกลูกมีความขยันขันแข็งในการทำงาน จนทำให้มีบ้านเป็นของตนเองเพราะบุญที่ลูกเคยทำทานมาบ้างในอดีตเช่นสงเคราะห์โลก ช่วยเหลือญาติแบ่งปันของให้เพื่อนบ้านเป็นต้นเริ่มส่งผล จึงทำให้มีบ้าน เป็นของตนเอง กอบกับความเชื่อเรื่องความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ตั้งหนึ่งสมองสองมือเท่านั้น ดังนั้นจึงต้องทำงานหนักและจะมีสมบัติเกิดขึ้นจ้ะ แต่ต้องเสียบ้านไปให้รัฐบาลเยอรมันตะวันออกเพื่อแลกเปลี่ยนกับการขอย้ายมายังเยอรมันตะวันตกเพราะ กรรมในอดีต เคยปล่อยเงินกู้ได้รับจำนองบ้านที่ดิน แต่มาลูกหนี้ไม่สามารถใช้คืนนี้ได้ก็เลยยึดทั้งที่ดินและบ้าน ทั้งทั้งที่ทั้งทั้งที่ ที่ดินและบ้านมีมูลค่ามากกว่าเงินกู้ วิบากกรรมนี้มาส่งผลจ้ะ คือมากกว่ามากอ่ะ นี่ไปทำให้เขาลำบากเจอมึง เมื่อมาอยู่เยอรมันตะวันตกใหม่ๆก็มีชีวิตลำบากจนแทบไม่มีเงินซื้ออาหารการกิน เพราะ กรรมตระหนี่ในอดีตได้ช่องช่องส่งผลอีก เนื่องจากทำทานไม่สม่ำเสมอดังกล่าว จึงทำให้ชีวิตกลับมาลำบากครั้งหนึ่งจ้ะ ต่อมาสร้างฐานะจะมีบ้านเป็นของตนเองแต่ก็ต้องยกบ้านให้กับอดีตภรรยาเก่าเพราะ กรรมในอดีตที่เคยปล่อยกู้แล้วไปยึดที่ดินและบ้านของลูกหนี้หลายครั้ง ต่างกรรมต่างวาระมาส่งผลอีกจ้ะ จะแก้ไขก็ให้สั่งสมบุญทั้งบุญทั้งทานศีลภาวนาสม่ำเสมอ และอธิษฐานจิตเอาบุญนี้ไปตัดรอนวิบากกรรมดังกล่าวให้หนักเป็นเบาเบาก็จะหายจ้ะ ใคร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 จะว่า ว่าลูกสองคนที่เกิดจากอดีตภรรยาเก่าไม่ใช่ลูกแท้ๆของตัวลูกก็ช่างเขาไป หรือแม้แต่ภรรยาไม่ยอมให้ตรวจ ดี เอ็น เอ ก็ช่างเขาไป ไม่เป็นไร ก็ให้ตัวลูกรักและเอ็นดูเขาตลอดไป เพราะชีวิตในสังสารวัฏไม่มีใครที่ไม่เคยเกิดเป็นพ่อแม่ลูก หรือญาติกันเลยเป็นต้นจ้า ตัวลูกไม่ได้เจอลูกทั้งสองคนเป็นเวลาสิบปีกว่าก็ไม่เป็นไร ให้ใจรักและห่วงใยกันก็ใช้ได้จ้า ตัวลูกต้องจ่ายเงินเป็นค่าดูแลลูกทั้งสองจนกว่าจะเรียนจบ ก็เป็นสิ่งที่ดีที่ลูกจะได้บุญในการสงเคราะห์บุตร บุญนี้ก็จะได้ส่งผลให้ตัวลูกในยามลำบากก็จะมีคนมาช่วยดูแลบ้างจ้า ก็จะไปคิดอะไรเลย เรื่องมันผ่านไปแล้วอย่าไปคิดอะไรเลย ตอนนี้สร้างบุญดีกว่า ตัวลูกเกิดนอกบุญญาเขตแต่ภรรยาเกิดในบุญญาเขตของพุทธศาสนา แต่ได้มาเจอหมู่คณะพร้อมกันและได้ร่วมสร้างบารมีกับหมู่คณะเออคนนี้สิน่าสนใจ นั่นเป็นอดีตที่ดีไปแล้ว เพราะในอดีตตัวลูกและภรรยาก็ได้เป็นสามีภรรยากันเหมือนชาตินี้ ได้เคยมาสร้างบารมีกับหมู่คณะ แต่ชาตินั้นตัวลูกกระทบกระทั่งกับบางคน ทำให้เกิดความน้อยใจจึงออกจากหมู่คณะไปช่วงหนึ่งแต่ภายหลังก็กลับมาสู่หมู่คณะใหม่ โดยมีภรรยาคนนี้แหละเป็นกัลยาณมิตรให้จ้า ตัวลูกภรรยาเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียง ประเภทบางครั้งก็เต็มที่บางครั้งก็ตามอารมณ์ ดังนั้นชาตินี้ก็ต้องทำให้เต็มที่สม่ำเสมอจะได้ไม่พลาดกันจ้า การที่ลูกและภรรยาได้เป็นกำลังสำคัญที่พาคนมาวัดและบูรณะวัดจะได้อานิสงส์โดยย่อคือ จะได้มีสายบุญกับหมู่คณะไม่พลัดจากกัน และจะได้มีบริวารพวกพ้อง มีรูปสมบัติทรัพย์สมบัติและคุณสมบัติเป็นต้นติดตัวไปในอนาคตจ้ะ ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญ และอธิษฐานจิตตามที่ปิตุสิบุรีวงศ์บุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ จะได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.